เออปิ้งปลากองไฟงามๆพี่น้องเอ้ยอ่าวสูงเฮ็ดแล้วครับ นี่ พ่อเฒ่าเขาออกมาลูกชายใหญ่อ่าวสูงเขาออกมา เอา ปิ้งปิ้งปิ้งจี้จี้ใหม่แล้วใหม่แล้ว <laughs> สวัสดีครับพี่น้องร้อยวันแมนโชว์ครับ
สวัสดีครับผมอาวสูงเป็นตาตั้งครับผม
เมื่อนี้สิมาสูบหนองปลา
แม่งครับ
หน้าอ่าวสูง
แม่งครับผม
สูบแล้วครับตอนนี้เครื่องติดตื่นๆล่ะ
ลองถือไว้
อันนี้ไม่ยังไง
เอาสิปิไปปิ้งปลาเอา
โอ้ไม่เสียปลา
อ่า
ดังไฟลุกตื่นๆแล้วทั้งบุญ
ติดไว้แล้ว
มา
อ่า
ไป
มา
สูบหนองปลาหน้าอ่าวสูงพี่น้องมาเด้อครับคลิปนี้มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องกำลังสูบแล้วครับนี่น้องนี่
มา
ที่จานลอยมาตกปลากับเพื่อนเมื่อนั่นละ
บ่เกินบ่เกินสี่โมงแรงได้เก็บ
เต้
แม่น
ปลาสี่โมงแรงพอนะว่า
บ่เกินนี่
บ่เกินนี่
อ่า
น้องไงเตือบไปพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับสูบหนองปลานาอ่าวสูง เป็นตาสั่งนี่พี่น้องบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ดังไฟแล้วสิปิ้งปลาพะนะ โอ้ได้แล้วตัวเนี่ยคือหมันเตเว่นแท้ ปลาหยังละหัน
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน คือจะเห็นปลาคออยู่ทั้งนั้น ลิ้นกันหากินหวานน้ำมาตั้นโบกอยู่ดังไฟลัดเลยทั้งนี้ ดังไฟแล้วพี่น้องดังไฟแล้ว พูนน้ำยัง บักหลายเลย ไปจะไหนล่ะผู้ใดออกมาแน่ผู้เฒ่าเฮา มากินข้าวปลา กินข้าวหน้า เออท่านออกมาอยู่ ย่า โอ
ปลาช่อน้
ปลาคอ
เนี่ย
เอาไปเสียบไม้เผาติเอาไม้เจ้าเฮ็ดมาแล้วนี่
เนี่ย
มากินข้าวปลามากินข้าวหน้าครับพี่น้อง ไปเบิ่งหมองงานเพิ่นสูบก่อน ปลาเข่าตรงไหนบ่ได้เกี่ยวเลยพี่น้องมัน มันจมน้ำโอ้ยโอ้ยปลาไปแล้วจานจานจานมาปลาจาน ไปใส่ละว่างหัน เห็นแต่บืนไปนี่ละว่างหันพี่น้อง นี่แหละอยู่ซื้อนี่แหละว่างหัน โอ้ยมันบืนมานี่เว้ย โอ้ยปวดปวดปวด ปวดปวดปวดปลาเข็ง แต่ว่าปลาคอมานี่ตัวนึงว่าหัน อยู่รอดนี่ละ อ๋อ เขาให้นี่บ่ได้เกี่ยวเลย น้ำท่วมเน่าเบิดเลย ให้นี่ก็เอาน้ำออกสิได้เกี่ยวบ่บุ น่าจะได้เกี่ยวอยู่เป็นบางส่วนอยู่ให้นี่ น้ำท่วมเขา ตั้งแต่ฝนพุ่น เนี่ยเพิ่นเป่งลงมาบ่แล้วน้ำ เป่งเขาหนองสิสูบออกบ่ได้เกี่ยวเขา นี่ ใส่เครื่องอีแตกสูบเอาเลยพี่น้อง บักเดือตัวนี้โอ้ต้นบักเดือ ต้นบักเดือต้นบักเดือ น้องพักจูบพักตบ ไปแต่มีป่าของเราอยู่เด้เพราะว่ามัน เกี่ยวเข่าแล้วป่ามันก็สิมากองกันอยู่พี่ละอยู่หนองนี่ล่ะพี่น้อง แล้วน้ำบกจะมาเบิ่งน้ำกันเฮา เมื่อนี้ออกมาทงหน้าเอาสูงอีกแล้วพี่น้อง มาสูบหนองปลา หน้าทงนี่บ่ได้เกี่ยวเลย นะครับเข่าบางที่ล่ะ จมน้ำ ตัวนี้สิได้เกี่ยวบ่บ่นี่ แต่ว่าตัวนั้นเรียบร้อยแล้วครับนั่น ให้นั่นเรียบร้อยแล้วดำปืดแล้ว โอ้ย เน่าเบิดเลยเข่าเรา มาเด้อพี่น้องเด้อมาลงหนองปลาน้ำกันหน้าอ่าวสูง คน เนี่ยพ่อเฒ่าเรากำลัง เช็ค น้ำมันดู บ่ได้เกี่ยวเลยให้เนี่ย แต่เสียดาย เนาะพ่อบ่ได้เกี่ยวเลยให้นี่เนาะ โอ้แต่เสียดายเน่าเบิดเลย ให้นี่แหมแต่ให้นี่ไปแต่ได้เกี่ยวบ่พ่อให้นี่ โอ้ได้เกี่ยวจนท้อนี่เนาะ เป้งหน้าบอกแล้วสิได้เกี่ยวอยู่แต่ว่าตัวนี้ไปเบิดแล้ว เน่าเบิดเลยน้ำท่วม เอาสูบน้ำออก ครับ เป้งน้ำออก แต่ตัวนี้สิได้เกี่ยวอยู่หรอก ครับ ประมาณบ่เกินสี่โมงแลงเพิ่นว่า <laughs> น้ำไหลเตือบอยู่เด้ทอพญานาค โอ้ยปานมาท่อกันอยู่นี่ เปิด เป่งน้ำใส่กันมันก็เลยไหลมาหากันเบิดแล้วไป เดี๋ยวน้ำบกจะลงมาเบิ่งใหม่ตอนนี้ขึ้นไปเบิ่งทางอัน อ่าวสูงกำลังปิ้งปลาอยู่ทั้งผุนก่อน ขอว่ามันสิบกไว้เขาเลยฟ้าออกมา แหกยานมาท่านอยู่บกก่อนซะเนาะสะดอก โอ้ ปลาหันน่ะ ปลาคือแน่นอนใช่ปะ เนี่ยของแท้เลยเอาสูงเห็นแล้วพี่น้องมาดิ จวดคักละ เผาปลา เผาปลาคอ โอ้อย่าลงตามไหลไปสมัยก่อนสุก เออ เอาท้องมันน่ะลงเอา โอ้ยมันสมัยก่อนเอาเว้ย แผนกปิ้งปลาครับพี่น้อง ประมาณเจ็ดโมงก็สิบกอ่ะ
บ่เกินบ่ายสามครับ
ไปสามเนี่ยว่ากันก็ว่าสี่โมง
สี่โมงบ่ายสามนี่ละ
เออเอาไปสั่น พยานปลาเจ้าใหม่ก้อนนี่เอาใจเย็นๆก็ได้ดอกลูกพี่เอาขึ้นสูงๆนะ ใหม่ทั้งนอกข้างในบ่สุกเออเออเอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีก ขึ้นอีกปุ่นเติมละข้าว <laughs> หาแดกดาก เออ พอดีบาทเกี้ยวขนาดเลย
จับเลยจับเลยนั่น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 
ฮะ ใส่ โอ้ยมันไปตกมาเด้อเนี่ยบักสิงหลงเนี่ย ได้ยังมาลูก โอ้ย มันไปตกมาดอกตัวนี้ มันบ่แม่นปลาสูบหนองตัวนี้ปลาตกตัวนี้คือมันแต่ว่า ปลาแน่นอนแต่ว่าลูกไส้อ่าวสูงปลาปลาโอ้ปลดจังไดล่ะลูกปลดไหม ปลดออกปลดออกอืม เนี่ยพ่อเจ้ากำลังเผาอยู่นี่ตัวนึง อย่ามันใหม่ก่อนสุกเด้อเอายังวะ ขมแท้ๆเด้พุ่นอีพ่อเราถ่ายกินอยู่พุ่น กับพ่อเฒ่าเพิ่นถ่ายกินอยู่พุ่น เออ โอ้ลูกชายหากินหมันเว้ย ใครก็พออยู่ตัวนี่นั่น พ่อลิ้นบ่การซ้ำลูกเลย เอาเอาสูงแล้วตีเด้อนี่ เฮ้ย เว้ยว่าซั่นว่า ข่อยว่าคนฮ้อนก็ไฟได้เด้อข่อยว่าเด้อนี่หิวข้าวติพ่อ ฮะ
ไปอัดมาแล้ว
แน่คือฟ้าวแต่ซั่น
มันสูงโพดตัวนี้นะ
มันต้องใจเย็นๆแม่ปิ้งปลานี่ ค่อยๆพลิกไปตัวลูกพี่ ว่ามันหิวข้าวซะติอัดมาแล้วว่าติ อัดเถื่อนมาแล้ว แน่นอนแต่ว่า ให้พี่น้องครับ ปลาคอ นึกว่าแม่นนั่นเพิ่นไปเอาอยู่หนองมาบ่ได้แท้ลูกชายเพิ่นไปตกมา <laughs> อ้ายดีใจเบิดนึกว่ามันเอาสูงได้ปลาทาแล้ว บ่ได้แท้ลูกชายใหญ่เพิ่นไปตกมา เอาทั้งหัวมันใส่แล้วเอา ทั้งหางมันสิไหมเออ เนี่ยเริ่มมันนี้แล้วบัดนี้พี่น้อง ปิ้งให้พ่อเฒ่าให้พ่อใหญ่เรากินข้าว ข่อยก็ใส่ตำบักหุ่งมาว่าเฮือนลาว เพราะท่านหิวปานใดดอกเวลารอบแรงเวลาอันนี้ให้ผู้เฒ่าซะ ปิ้งปลาคอ เอาเดี๋ยวจะหน่อยมันบก น้ำบกแล้วเขาจังลงลุย เออผู้ใดสิหาปลาน้ำกันมาเด้อครับเด้อ ยังท่านอยู่ได้ในสี่โมงแรงคนละจังสิบกว่าสันเอาสูงแล้ววะ บ้านโคกท่า มีบักขี้ยา โอ้ย บ้านโคกท่าตำบลหนองตุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น สูบหนองปลาอยู่หน้าอ่าวสูงพี่น้องพวกน่ะจุบจับจุบจับอยู่นี่ บางดูสิได้หลายปานใดบ่นี่ บรรยากาศดีดี นะครับอยู่เถียงนา โอ้งานเขาเตี้ย เจ้าภาพบ่
ไม่เท่าไม่เท่า
เต้นึกว่าเจ้าภาพโทรมาจ้างร้อยอันร้อยเสื่องบันเทิงศิลป์ ดีใจเบิด นึกว่ามีเจ้าภาพโทรมาหาอ่าวสูงซะสิ นึกว่าร้อยเสื่องบันเทิงศิลป์รับงานด่วนมาได้ป่ะ เอา จะหน่อยมันบกจังได้ลงหนอง แต่ว่าตอนนี้ คลิปนี้ก็สิเราซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวพอกันไหมคลิปต่อไปครับให้น้ำบกก่อนพี่น้องเอาปิ้งปลาคอหน้าอ่าวสูงจวด